สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็กลับพบกับรายการ Notebook ทุกวันกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ AdminPong ที่จะมาชวนพูดชวนคุยนะครับ เกี่ยวกับโน้ตบุ๊กนะครับรุ่นใหม่ๆที่มีความน่าซื้อ หรือว่ามีความน่าสนใจนะครับ ก็จะสลับสับเปลี่ยนไปมาระหว่างโน้ตบุ๊กหลากหลายรุ่น หลากหลายแบรนด์ แล้วก็หลากหลายประเภทการใช้งานนะครับ หรือว่าในบางครั้งผมก็จะนำประเด็น ที่มันน่าสนใจมาชวนคุยกันเหมือนกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเองเนี่ยอยากจะมาชวนคุยกับ Intel EVO Edition นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็น Intel EVO Gen ที่ 4 แล้ว มีการต่อยอดจากรุ่นเดิมนะครับ และก็แน่นอนมันเป็นมาตรฐานใหม่นะครับของโน้ตบุ๊ก ประจำปี 2024 ที่สเปคเป็น Core Ultra นะครับ เพื่อเน้นการใช้งานเรื่องของ AI ที่เหนือกว่า รวมถึงนะครับประสบการณ์ใช้งานอื่นๆที่มันเหนือแล้วก็ล้ำกว่าด้วย ระหว่างนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ชวนพูดชวนคุยกันได้เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็เรียกว่าสำหรับ Intel Core Ultra นะครับ เป็น Intel Gen 14 นะครับ ที่หลายๆคนก็น่าจะพอทราบถึงข้อมูลกันแล้วประมาณหนึ่งนะครับว่ามันมาพร้อมกับความสดใหม่ หลายๆอย่างด้วยกันนะเนาะ ได้เลยเรื่องของตัวการ ประมวลผลที่ดีขึ้นนะครับ ทั้งตัวมีเรียกว่ามีคออยู่3ประเภทด้วยกัน มีทั้งตัว P มี E แล้วก็มี lower E อีกนะครับทำให้ในการใช้งานแบตเตอรี่ก็ยาวนานขึ้นนะครับ หรือว่าทำงาน background เบื้องหลังก็ดียิ่งขึ้น เพราะว่าตัวช่วยมันเยอะขึ้นนะครับ มีเรื่องของในส่วนของ เทคโนโลยีผลิตที่เล็กลง 7 นาโนเมตรนะครับ มีการผลิตที่แบบเป็นแบบ 3D อีก สามารถยัดต่างๆให้มันดียิ่งขึ้นไปได้นะครับ มีเรื่องของตัวการ์ดจอ on chip Intel Arc ตัวใหม่ที่มันดีกว่าเดิม นะก็เรียกว่ามีแต่ข้อดีแหละ แต่ มันไม่จบแค่นั้น เพราะว่าทาง Intel เองเนี่ยเขามีการพัฒนาต่อยอดเรื่องของตัวแพลตฟอร์มมาตลอดเนาะ ตั้งแต่ Intel Centrino ถ้าใครรู้จักก็ไม่เด็กแล้วเนาะนะ Intel Centrino นะครับ แล้วก็ Intel ตัว Evo นะครับ Evo ก็มีหลาย gen ตอนนี้ก็เป็น gen ที่ 4 แล้วนั่นเองนะครับ ก็เรียกว่า เป็น Certificate ของทาง Intel เขาว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนั้นๆ ถ้ามันดีแน่ๆเนี่ย มันจะมี badge นะครับ เป็น Intel EVO แปะเอาไว้ ที่ตัวเครื่อง แล้วก็ประกาศอย่างชัดเจนว่าเครื่องนั้นเป็น EVO ถ้าอย่างเช่นเป็น MSI นะครับตัวอย่าง ชื่อรุ่นจะบอกเลยว่าเป็น EVO เป็นต้น แล้วก็ตั้งเครื่องขายจริง ตรงบริเวณ palm rest ส่วนมากก็จะเป็นการแปะสติกเกอร์เอาไว้ ให้รู้ว่า ฉันนี่แหละก็เป็นลูกของป้าเหมือนกัน <laughs> ฉันนี่แหละนะครับก็เป็นหนึ่งใน Intel EVO เหมือนกัน เพราะว่า Intel EVO มันก็จะมีอยู่หลายรุ่นด้วยกัน เรียกว่าจริงๆทุกยี่ห้อมีหมดแหละนะครับ อย่างตอนนี้ก็จะเป็นAcer Swift Go 14 MSI Prestige AI Evo Series เป็นต้นนะครับ ASUS ZenBook 14นะครับ แล้วก็มี Lenovo ThinkPad X1 Gen 12 อีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็จะทยอยทะแยงตามมาอีกเยอะแยะมากมายด้วยกัน คราวนี้นะครับ แน่นอน ข้อมูลหลักเนี่ย ผมก็ได้ หาเพิ่มเติมมาทั้งจากเว็บ Intel เองนะครับ แล้วก็พวกตามเว็บเมืองนอกเมืองนา เขาก็พูดถึงตัว Intel EVO ที่เป็น 4.0 นะครับว่า มันจะมีเรื่องของความต้องการ requirement อะไรยังไงบ้างนะครับ จากรุ่นก่อน ผมเลยอยากจะมาไล่เลียงให้ฟังกันนะครับ ผมเองก็ได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ไปดูเพิ่มเติมกันได้นะครับ ว่ามันมีอะไรกันบ้าง ที่เรียกว่า ของเดิมก็ยังมีอยู่ของใหม่ก็มีการเติมเข้ามานะครับ ก็อย่าเรียกว่าอ่านให้ฟังเลยนะครับ เรียกว่าไหนๆผมก็เรียบเรียงมาแล้ว ก็อยากจะเอามาถ่ายทอดเป็นวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมกันใช้คำนี้ ขอเปิดอันนี้ประกอบกันแล้วกันเนาะนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะเปิดไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ได้อยู่ไหม ให้มันวนไปก็ได้มั้ง ระหว่างนี้ก็เล่าไปด้วยนะครับ ก็เรียกว่า Intel EVO นะครับ แพลตฟอร์มตัวนี้เขาจะมีการต่อเติมต่อยอดมาว่าเป็น Intel Evo Edition ซึ่งก็แน่นอนให้ประสบการณ์ใช้งานที่มันดีขึ้น เขาเน้นย้ำว่าเป็น AI PC ก็คือว่าเน้นเลยเรื่องของตัว AI แล้วก็อาจจะมีฟีเจอร์บางอย่างที่มันเพิ่มเติมเข้ามานะครับ เติมของกันหน่อยดีกว่าใช้คำนี้ อ๋อโอเค อันนี้ไม่เป็นไร มันเป็นหน้าหลังๆของเขาแหละ อ่ะ นะครับ ถ้าให้ผมไล่เรียงปิดก่อนดีกว่า จะได้ไม่ตาลายด้วย ให้ผมไล่เรียงนะครับว่ามันจะต้องมีเงื่อนไขหรือว่า คุณสมบัติอะไรกันบ้างสำหรับตัว Intel Evo Edition ที่เราจะเจอในโน้ตบุ๊ก ปี 2024 สเปค Intel Core Ultra นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ประสิทธิภาพต้องสูงจากสเปคนะครับ ชิปประมวลผล Intel Core Ultra 5 ก็ได้ 7 ก็ได้ 9 ก็ได้ จะเป็นซีรีส์ U ก็ได้ ซีรีส์ H ก็ได้นะครับ ซึ่งเป็น Intel Gen 14 แล้วก็ถือว่าเป็นตัวแรก ซีรีส์แรกที่มีการเน้นย้ำตรงตัว AI มาก ๆ เลย เพราะว่ามี NPU นะครับ Neural Processing Unit ต่อมานะครับ มันก็จะมาห้องตัวการ์ดจอ on chip Intel Arc Graphics ซึ่งก็เป็น iGPU นะครับ มัน integrate มาอยู่แล้วใน CPU นั่นแหละ ซึ่งไม่แปลกอะเนาะ แต่ในครั้งนี้เขาบอกเลยว่า หรือโน้ตบุ๊กรุ่นไหนก็ตามที่ติดตั้งการ์ดจอแยกอื่นๆ มาเพิ่มเติมก็ทำได้นะ นายเองก็เป็น Intel EVO ได้นะเว้ยทำนองนั้น เพราะว่าสมัยก่อน Intel EVO เนี่ยจะต้องเป็นการ์ดจอแยกไม่ใช่ขออภัย สมัยก่อนเลยแล้วกัน มันจะต้องเป็นโน้ตบุ๊กที่การ์ดจอ on chip เท่านั้น ต้องเป็น Intel Iris Xe Graphics เท่านั้น แต่ว่าช่วงปี 2023 นี่แหละนะครับ ผมก็สังเกตว่าโน้ตบุ๊กหลาย ๆ รุ่นนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็แล้วกัน คืออย่างเช่นตัว Yoga เนี่ยนะครับ Yoga Pro 7i เนี่ย เอ้ย มันเป็นโน้ตบุ๊กที่เป็นการ์ดจอแยก RTX 4050 แต่มันก็ได้ Intel EVO เว้ย อันนี้เป็น batch ตัวก่อนนะครับ แสดงว่าก็เรียกว่าเขาเริ่ม มีการเปลี่ยนแปลง Certificate มาใหม่แหละ ตั้งแต่ช่วง Gen 13 แล้วก็มาย้ำเลยว่าในครั้งเนี่ยที่เป็น Intel Gen 14 นะครับ การ์ดจอแยกนายเองก็เป็น Intel Evo Edition ได้นาจาโอเคนะครับ เปลี่ยนหน้ากันนิดนึงแล้วกันเนาะไม่เบื่อนะครับ เดี๋ยวเห็นหน้าผมจะเบื่อ อ่ะ ต้องมาพบกับตัว RAM 8 กิกหรือว่า 12 กิกขึ้นไปนะครับ และได้ที่ข้อมูลเนี่ยเป็น SSD M.2 นะครับ Gen 4 ความจุ 256 กิกขึ้นไป Gen 4 หมายความว่าต้องเป็นแบบ performance ดีอะเนาะผมก็เชื่อว่าตอนนี้ Intel Core Ultra ถ้ารุ่นไหนเป็นสเปคนี้ก็จะได้เป็น SSD M.2 M.2 Gen 4 อยู่แล้วนะครับต่อมานะครับ จริงๆผมก็หยิบจากพวกนี้แหละนะครับ มาไล่เรียงกันใหม่ ข้อต่อมาใช้คำนี้ ระบบเนี่ยจะต้อง wake up นะครับ ตื่นจากโหมด sleep เนี่ยได้ในความเร็ว ต้องเร็วกว่า 1.5 วินาที อย่างเช่นเนี่ย เปิดฝาใช่ไหม ปิดฝาอยู่ เปิดฝาขึ้นมา 1.5 ต้องพร้อมใช้งานแล้ว ก็ทำให้มัน response ได้ดีขึ้น ต่อมานะครับ มีการปรับแต่งให้เหมาะสมกับการใช้งานกับระบบปฏิบัติการ Windows 11 ในเวอร์ชัน 2023 ด้วย มันต้องมีการ Optimize ร่วมกันกับตัว OS ด้วยนะครับ ต่อมานะครับ ต้องรองรับการใช้งานตัว Windows Studio Effect ด้วย Intel AI Boost จาก NPU Windows Studio Effect หมายว่าสามารถแบบเบลอฉากหลังทำแบบ green screen ได้นะครับทำเบลอได้อื่นๆอะไรอย่างเงี้ย ต้องทำได้ ซึ่งก็ต้องใช้ AI ในการทำงานนะ ต่อมานะครับ ขอบจอต้องบาง หน้าจอต้องมีขนาด 12-16 นิ้ว ที่ความละเอียดเป็น Full HD ขึ้นไป จริงๆก็กว้างนะคำนี้ Quad HD Ultra HD ก็ได้ แล้วก็ค่าขอบเขตสีต้องเป็น sRGB 95% ขึ้นไป ซึ่งผมบอกเลยว่านะครับ เราจะเห็นมาตรฐานที่ดีกว่านี้อีกเยอะ คือส่วนน้อยเลยที่จะเป็นจอแบบ Full HD ใช้คำนี้ ผมว่าโน้ตบุ๊กส่วนมากที่เป็น Intel Evo Edition เนี่ยต้องเป็นจอแบบ Quad HD ขึ้นไปเลยดีกว่า แล้วก็ได้แบบ P 300% ได้ซ้ำเพราะว่าจอเป็น OLED อะไรประมาณนั้น ต่อมานะครับก็คือจะได้ในส่วนของตัว ดีไซน์ที่บางเบา นะครับ ความหนาของตัวเครื่องเนี่ยนะครับ จะต้องแบบ มีความบางเฉียบอ่ะ ในส่วนนี้เมื่อเทียบกับโน้ตบุ๊ก ปกติทั่วไป จริงๆเขาไม่ถึงขนาดกำหนดแบบเป๊ะๆนะในตอนนี้นะครับ ความเบาก็เหมือนกัน แบตเตอรี่นะครับต้องใช้งานได้ยาวนานมากกว่า 10 ชั่วโมงขึ้นไป บนการทดสอบแบบ Real World Battery Life ตามภาพเลยนะครับ บนความละเอียดหน้าจอเป็น Full HD เขาต้องเข้าใจว่าถ้าเป็น Quad หรือว่าเป็น Ultra นะ มันจะกินไฟมากกว่าแล้วกันใช้คำนี้นะครับ นอกจากนี้จะต้องมี Quick Charge ชาร์จไฟ 30 นาทีเนี่ยสามารถใช้งานได้ 4 ชั่วโมงด้วย ผ่านทางตัว USB Type C นะ ต่อมานะครับต้องมีระบบฟีเจอร์ตัว ล็อกอินด้วย Biometric นะครับ สแกนหน้าก็ได้ สแกนนิ้วก็ได้ หรือว่าถ้ามีทั้งสองอย่างได้ก็ได้ นะครับ ต่อมานะครับ มีฟีเจอร์ด้าน AI เรื่องของระบบตัดเสียงรบกวน จากไมโครโฟนนะครับ เพื่อใช้งานเรื่องของตัววิดีโอคอลได้ดีขึ้น หรือแม้แต่ในการ stream ได้ดีนะครับ เว็บแคมเองก็เช่นเดียวกันนะครับ จะต้องเป็นความละเอียดเว็บแคมแบบ Full HD ขึ้นไป แล้วก็ให้รองรับที่ถึงตัว 8 ล้านพิกเซลเลยนะ นี่คือเว็บแคมนะครับ ไม่ใช่กล้องมือถือนะ เยอะมากเลย เขาเน้นย้ำ และสำคัญเลย ต้องผ่านการทดสอบด้วยตัว VCX Benchmark ซึ่งในส่วนนี้ผมเข้าใจว่าเป็นการ benchmark ตัวซอฟต์แวร์นะไอ้ตรงนี้ผมว่าที่มีโอกาสเนี่ยผมมาขยายความกัน เพราะว่าในปีนี้ไม่ใช่ในปีนี้ ในปีหน้าเนี่ยผมต้องได้รีวิวตัว Intel EVO เยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับ ต่อมาพอเชื่อมต่อนะครับการเชื่อมต่อ Thunderbolt 4 เหมือนเดิมอันนี้ต้องมี Wi-Fi 6 อันนี้ก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ 6E อะไรอย่างเงี้ย Touchpad ต้องแม่นยำ คีย์บอร์ดต้องมีไฟนะครับ ประมาณนี้ มีการติดตั้งตัว Intel Unison นะครับ เป็นตัวซอฟต์แวร์นะครับ Integrate มาในเครื่องเลย คือเปิดปุ๊บก็ใช้ได้เลยนะครับ มันคืออะไร มันจะรองรับนะครับในการเชื่อมต่อมือถือของเรา ไม่ว่าจะเป็นตัว iPhone หรือว่า Android รวมไปถึงแท็บเล็ตนะครับ อันนี้เขาจะเป็นการ demo นะครับว่าเขาสามารถที่จะ extend ตัวหน้าจอได้เลยนะครับ คือสมัยก่อนเนี่ยเราจะใช้งานกับiPad แล้วกันนะครับ ที่จะ extend ตัวหน้าจอจากโน้ตบุ๊กไปเนี่ยนะครับ หรือว่า Mirror ก็ได้นะครับ เราทำไม่ได้นะ เราต้องซื้อ MacBook มาใช้คู่กับ iPad แต่ว่าในตอนนี้นะครับ ตัว Intel เองทำตัว Unison ออกมา เราสามารถที่จะ extend นะครับ ได้แล้วทำให้ถ้าใครแบบทุกคนมี iPad อยู่แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ส่วนมากมีแล้วกัน เราสามารถใช้ประโยชน์ของ iPad ของเราเป็นหน้าจอที่ 2 ได้แล้ว โดยไม่ต้องซื้อ Mac ดีไหม ส่วนการโอนไฟล์ไปมามี notification ต่างๆ อันนี้ดีเหมือนเดิมมีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า Intel Gen 3 ทำได้ Intel Gen 4 ก็ทำได้ แต่ว่าในครั้งนี้เราจะสามารถ extend ได้ด้วย แต่ผมยังไม่ชัวร์ในส่วนของตัวที่เป็น Android iPad Android Tablet นะเขาโชว์อยู่ว่าเขาทำได้นะครับ เขาทำได้ เรียกว่าเวลา present งานขายงานนี่ง่ายเลยนะครับ นี่จะโยกมาให้ดูนะครับ ว่านี่ไงแง่ลากมาเลย อาจจะมีหน่วงๆบ้าง แต่ก็ถือว่าก็โอเคนะครับอ่ะต่อมานะครับเหลืออะไรบ้างอ้อต้องผ่านมาตรฐานตัว EPEAT นะครับ EPEAT คือสำหรับการออกแบบคอมพิวเตอร์ที่มี การเรียกว่ารับผิดชอบและความยั่งยืนอย่างน้อยในระดับ Silver หมายความว่าไง หมายความว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนั้นเนี่ยจะต้อง ผ่าน เรียกว่ากระบวนการผลิตที่รักโลกกันแล้วกัน ลดการปล่อยคาร์บอนใช้วัสดุรีไซเคิลอะไรประมาณนั้น แบบ Silver คือมันจะมี Gold ด้วย แล้วก็ Silver ด้วยนะครับ Silver ก็อาจจะมาตรฐานต่ำกว่า Gold ว่างั้นเถอะ แต่ผมก็เชื่อว่าส่วนมาก เกือบทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็น่าจะเป็น Gold ด้วยซ้ำ ใช้แบบตัวเครื่องทำมาจากวัสดุรีไซเคิลทั้งตัวพลาสติกเอง หรือว่าอลูมิเนียมเองเป็นต้นพวกโลหะนะครับ สุดท้ายนะครับก็จะรองรับการ ตัวซอฟต์แวร์ Intel Connectivity นะครับ เพิ่มประสบการณ์การเชื่อมต่อแบบเรียกว่าไร้สายกับตัวเครือข่าย สามารถจัดลำดับความสำคัญของการรับส่งข้อมูลได้ อันนี้ก็เป็นของใหม่นะ เดี๋ยวอนาคตถ้าได้มีการทดสอบเครื่องจริงค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน ผมว่ามันก็ feel แบบ Killer Wi-Fi อะนะ ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งทั้งหมดนะครับทำให้ Intel Evo Edition เนี่ยมันก็จะแบบ แหมทุกอย่างเรียกว่า การันตีเรื่องของตัวเทคโนโลยีว่าเป็นของดีแน่นอนนะครับ มีการออกแบบร่วมกับตัวดีไซน์ต่างๆ กับทางผู้ผลิต OEM แต่ละแบรนด์นะครับ ทำให้สามารถส่งเซิร์ฟนะครับ เรื่องของประสบการณ์ใช้งานโดยรวมที่ดีสุดได้ ทำให้พูดง่ายๆคือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็น badge นะครับ Intel EVO นะครับ บนเครื่องโน้ตบุ๊กนั้นๆ เราก็จะมั่นใจเลยว่า มันดีแน่นอนนะครับ แต่ไม่ใช่ badge แบบนี้นะ มันจะเป็น badge แบบนี้นะครับ แบบนี้ ผมเข้าใจว่าตรงนี้จะเป็นแบบ EVO ยุคใหม่ แบบนี้นะครับ แบบนี้มีตัวอย่างไหมเอ่ย ไม่มี ไม่เป็นไรนะครับ มาดูวิดีโอกันหน่อยดีกว่า สั้นๆ อ๋อแล้วก็แน่นอนนะครับตัว Intel EVO เนี่ยก็ จะมีโน้ตบุ๊กที่เป็นมาตรฐานนี้ ก็คือทั้งตัวโน้ตบุ๊กปกติ พวก 2 in 1 ก็ใช่นะครับ แบบถอดจอได้ flip หน้าจอได้นะครับ เป็นแบบโน้ตบุ๊ก2จอ ก็เป็น Intel Evo Edition ได้เหมือนกัน ไว้รอ ทีนึงว่าจะมีไหนยังไงบ้าง ผมบอกเลยว่ามันจะตามมาอีกเป็นแบบ10 รุ่นในไทยนะครับ แล้วก็เป็นร้อยร้อยรุ่นในโลก ตัวเลือกจะเยอะมากๆ แล้วก็ราคาก็จะมี range ที่แบบตั้งแต่ราคาแบบผมว่า 20,000 ปลายๆไม่สิ ประมาณ 20,000 ผมว่ามีเป็น Intel Evo Edition แล้วก็ 20,000 30,000 40,000 เป็นแสนก็มี แล้วแต่ว่ามันจะมีความซับซ้อนแค่ไหนของตัวเครื่องนะครับสำหรับนะครับคลิปวันนี้ Intel Evo Edition นะครับ เพื่อนๆ เห็นว่าเป็นยังไงบ้าง ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ชวนพูดชวนคุยกันได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ AdminPong ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในวันต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีครับ